สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ข้าวจี่ฟักทองกันนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมข้าวเหนียวค่ะ เราแช่ข้าวเหนียว2 ขีดครึ่งนะคะ แล้วก็มีฟักทองขีดหนึ่งค่ะ น้ำกะทิ7ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เราก็เตรียมไข่ไก่ค่ะ เบอร์2นะคะ4ฟอง ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็มีน้ำมันพืช1ช้อนค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ต้มฟักทองค่ะ ค่ะ เราฟักทองลงไปต้มเลยนะคะ ค่ะ เราจะนึ่งข้าวเหนียว 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมากลับค่ะ พอเราตั้งได้ 15 นาทีแล้วเราก็มากลับนะคะ กลับค่ะ แล้วเราก็นึ่งต่ออีก 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราตักฟักทองออกก่อนนะคะ เราก็จะนึ่งต่ออีก 15 นาทีนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้มฟักทองแล้วเราก็นำมาบี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวเหนียวที่เรานึ่งมาใส่ค่ะ ค่ะ เราจะใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ 7ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ พอเราเคล้าเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมไข่ค่ะ ค่ะ เราใส่ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรส 1ช้อนชาค่ะ อันนี้พริกไทยนะคะ พริกไทยก็ประมาณ 1ช้อนชา ผงปรุงรสอีก 1ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรูป นะคะ เราใช้ฝาขวดค่ะ ฝาอะไรก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวที่เราจะเอามานึ่งนะคะ ก็แช่ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกลืมแนะนำไปค่ะ เราก็แช่ประมาณสัก3ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมานึ่ง ค่ะเราจะขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ใช้ฝาขวดฝาอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเรากดแน่นเกินไปมันก็จะออกยากหน่อยเราก็กดไม่ต้องแน่นมากค่ะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปจี่กันค่ะ จี่ในกระทะค่ะ ค่ะ เราจะทาเนยไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ นำข้าวเหนียวมาจุ่มไข่แบบนี้นะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่ะ เราจะกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะเหลืองสวยค่ะ ค่ะ ก็เหลืองประมาณแค่นี้นะคะ ตักออก